สวัสดีครับผม ZM Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับบนเกมนะเป็นเกม Minecraft นะครับผมบน Android นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ดี สอง หรืออะไรไม่รู้ครับ เนี่ยผมก็อ่าลองเล่นแล้ว เล่นมาสักพักนึงแล้วสัตว์มืดชิบหายละอ๋อ เย็นรอแมปโหลดแป๊บ อืมอ่านแล้วมันกระตุกเนาะ นี่ มันได้แค่นี้แหละซ่า เฮ้ยเฮ้ย แมงมุมแมงมุมแมงมุม ไหนอะแมงมุมแมงมุมแบบแบบแบบ เนาะ ซ้าย ซ้ายมา คือแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าใช่เอาก็ก็ส่งมันนี่หว่า มันมาจากไหนอะฮะ แม่งมาจากไหนวะ มีดไม้มีดไม้กูก็หายไปสองเล่มเลย นะครับมา อ่าก้าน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  หาใหม่ หาใหม่ครับใหม่ ครับใหม่ครับใหม่ไหม หนึ่งมัน ครับไม่ได้ไอ้สัส อืมนั่นแหละ เอาไม้กูมาแล้ว เอาไปสักอันหนึ่งเนาะ โอเค เอ้ย เก็บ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 มาไหม นำทำไม่หาย แล้วก็ มาดูก่อน อันนี้มาหนึ่ง ผงผง เก็บไว้ แล้วมีสามอัน คือแล้วกูจะ แล้วกูจะทำอ่าอะไรวะ หรืออะไรวะ อ๋อคืนแล้ว นอนนอนนอนอ่านอนนอนนอน เช้าแล้ว อุ้ยไฟเต็ม ทอสเต็มเลยนะครับผม อุ้ยเหี้ยจะตกใจแกะ นั่นมันนั่นนั่นมันเห็นจุดจุดป่ะผม เป่านั่นมันปลาหมึกโอ้เย่เย่ ปลาหมึกเว้ยแมวอะ ได้ยินเสียงแมงมุมอยู่บนหัว ขึ้นไปขึ้นไป จริงๆอ่าไฟนี้ผมก็ พูดง่ายเสกมาครับผม เสกมา โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย นู่นไง อย่าเลยอ้าวไม่ใช่ต้นไม้หรอ นั่นแม่งเสียงแมงมุมอย่างไรช่างแม่งครับ ไม่ก็ดาบสองเล่ม อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยนี่ผมทางเป็นทำ ชิบหายละโอ้ย อ่าขอไปครับผม เมื่อกี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมเสด็จมิชนะก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม เอ๊ะ ลาตัวรีบเหรอ รีบเหรอ รีบเหรอไอ้ ZM นะครับผม ปุ๊บเก็บเก็บ นะ เอานี่มา ขวาน นี่ เอ๊ะขวานผมทำไว้สองเล่มนี่หว่า ช่างแม่งครับ ดาบไม้มาเฮ้ยดาบไม้สิ ดาบไม้โอเค นั่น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  ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ เฮ้ยเหี้ยยังไงค่อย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  ค่อยค่อย ค่อยค่อย อุ้ยแค่นี้ยังเจ็บเลยเนาะ อุ้ยโอ้ยค่อยๆลงค่อยๆลง ผมทำไว้ เออผมอยากรู้ว่าน้ำมันตักยังไงวะ ตัวขากูก็มา แกะไอสัตว์ แม่พ่ออ่ะ อืมแม่พ่อเหรอ ไอ้ มันมีต้นไม้กูขุดเลย ไม่เป็นไร ทอสไอ้ พิกแอคมาใช่หรือเปล่าเขาเรียกถูก แผลแผลเหรอ แผลแผลพองตายเหรอ พองตายเหรอฮะ อ้าวเหี้ยล่วงน้ำยังไง เสียงอะไรอีกโอ้ย อ่า ได้ขนแห่แห่ขนแกะแห่ถูกแล้ว ยิงยิงเมื่อกี้เอาเหี้ยมันทางมืดวะ อ๋อกูขุด ผิดนะครับอันนี้กูขุดผิด นะกูขุดผิดกูก็เลยมาดู โอ้ยไม่เอาดีลงมา ปิดไว้เลย แล้วทางขึ้นกูอยู่ไหนเนี่ยฮะ โอ้ยงั้นขึ้นกันนะโอเคขึ้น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  ไปจากบ้านไกลไม่ได้ไม่ดี เอ้ยกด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  สัตว์สัตว์ขึ้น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 เออ โอเค อุ้ยอ้อเอ้า ไอ้เจ้าจะขึ้นยังไงวะเดี๋ยวดูทางก่อน ถอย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  ถอยถอยถอย รู้มันอยู่ ตรงไหนวะ ปึ๊บ กูก็ต้อง ก็ต้องโอเครู้แล้ว ขึ้นไม่ดีเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เออกูลุงมาได้ไงเนี่ยสัส นี่ ต่อแม่งงี้เลย ถึงหรือยังแวะ โอ้ย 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 แผลพองอ่ะ โอ้ย หมดแล้ว นี่ทางของผม แล้วกู อือ อุ้ย นี่ต้อง มันก็ต้อง กด เฮ้ยล่วงได้ไงเนี่ย สาวหูล่วงไกลเลยชิบหายแล้ว อ๋อแค่นี้ โอ้ย นี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับผมก็โอเค เอ้ยอัดไมค์ครับเล่นๆโง่ๆ โอ้ย โอ้ยชิบหายละ มืดซะละ แยกมา อุ้ยยาวสาด อืมโง่เลย เอ้ยเอ้ยค่อยค่อยค่อยแล้วลงแล้วลงไม่ดีไม่ดี อ่ะ โอเคกูได้ โอ้ยโอ้ยใจเย็นช้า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 ทำรถไม่ทัน อืมเข้าไป โอ้ยถึงห้องโอเค หันไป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  หันไปสัตว์เออ อืมแล้วก็อ้าว เอานี่จอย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  นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับทุก อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผม นะครับสำหรับผม ZM Channel ไปก่อนครับสวัสดีครับ